สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเส้นทางอาชีพของดร.ธเนศ วงศ์หงษ์กันนะคะ จากข้อมูลต่างๆ ที่เปิดเผยสู่สาธารณะ คือดูน่าสนใจมาก จากนักวิชาการด้านระบบควบคุม สู่การเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็เป็นนักการศึกษา AI ในบ้านเรา
ครับ ซึ่งถ้ามองดูดีๆ เนี่ย แกนหลักเลยคือเรื่องการปรับตัวหรือ adaptation นะครับ น่าสนใจตรงที่มันดันไปตรงกับแนวคิดในงานวิจัยของท่านเองเลย
อืม ใช่ค่ะ ก่อนจะไปกันต่อขอเคลียร์นิดนึงก่อนนะคะ คือดร.ธเนศ วงศ์หงษ์ที่เราพูดถึงเนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญ AI นะคะ ไม่ใช่คุณกัปตันภูธเนศนักแสดง
ครับผม
แล้วก็ชื่อ Bangsaen AI เนี่ย เป็นแบรนด์ส่วนตัวของท่าน ไม่ได้เกี่ยวกับพวก BNS ANI หรือ AIA หรือ AIS อะไรพวกนั้นเลยนะคะ
ดีครับที่แยกให้ชัดเจนก่อน งั้นเรามาเริ่มดูที่พื้นฐานทางวิชาการของท่านกันเลยดีกว่าครับ น่าจะแน่นมาก
ค่ะ เริ่มจากไหนดีคะ การศึกษา ปริญญาตรีโทวิศวะไฟฟ้าที่มอเกษตรใช่ไหมคะ
ๆ ครับ แล้วก็ไปต่อปอเอกที่เยอรมนี ที่นู่นเขาเรียกดรอิงนะครับ เป็นด็อกเตอร์ทางวิศวะโดยเฉพาะเลยจาก TU Dortmund ซึ่งดังมากทางด้านวิศวกรรม
อ๋อค่ะ สาขาวิศวกรรมชีวภาพและเคมี แล้วก็ยังมีDeep Learning Nano Degree จาก Udacity อีกด้วย
ใช่ครับ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ที่งานวิจัยปอเอกเรื่องUnfalsified Adaptive Control
ชื่อดูซับซ้อนจังเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
คือแนวคิดมันประมาณว่าเราจะคุมระบบที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเนี่ยได้ยังไงโดยที่เราไม่ต้องมีแบบจำลองคณิตศาสตร์ที่มันเป๊ะ100%
อ๋อ คือต้องพยายามสร้างโมเดลที่สมบูรณ์แบบ เพราะโลกจริงมันไม่มี
ประมาณนั้นเลยครับ ในโลกจริงมันยากมากที่จะมีโมเดลสมบูรณ์แบบ ก็เลยหันมาใช้ข้อมูลจริง ณขณะนั้นเลยเพื่อดูว่า ตัวควบคุมหรือ controller ตัวไหนที่มัน work หรืออย่างน้อยก็ยังไม่เจอว่ามันไม่ดี
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรียนรู้จากของจริงไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ แล้วดรธเนศก็พัฒนาไปอีกขั้น คือเอาสิ่งที่เรียกว่า ขั้นตอนวิธีเชิงวิวัฒนาการ หรือ evolutionary algorithms มาใช้ด้วย
Evolutionary algorithms เหมือนแนวคิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเหรอคะ
คล้ายๆกันเลยครับ เหมือนเราคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีที่สุด แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ท่านก็ใช้วิธีนี้มาพัฒนาชุดของตัวควบคุมแบบเรียลไทม์เลยทำให้ระบบมันปรับตัวเก่งขึ้นเรื่อย
โห ฟังดูเจ๋งมากเลยค่ะ
ๆ ครับ งานส่วนนี้ก็ทำรวมกับ Professor Sebastian Angels ที่ TU Dortmund มีหนังสือออกมาเล่มหนึ่งปี 2010 และก็มีงานวิจัยตีพิมพ์เรื่อยๆ ช่วง 2007 ถึง 2015 ประมาณนั้นครับ เคยไปนำเสนอที่ USC ด้วยปี 2011
อืม ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก คือหลักการที่ว่าระบบมันเรียนรู้ปรับตัวจากข้อมูล โดยไม่ต้องมีโมเดลตายตัวเป๊ะๆเนี่ย มันฟังดูคุ้นๆนะคะ เหมือน AI สมัยนี้เลย
ใช่เลยครับ มันเชื่อมกันมาก ๆ โดยเฉพาะกับ AI แขนงที่เรียกว่า reinforcement learning
เรียนรู้แบบเสริมกำลัง
ครับ ที่ AI มันลองผิดลองถูกเรียนรู้ว่าทำแบบไหนแล้วได้ผลดีที่สุด มันคล้ายกับที่ระบบควบคุมของดรธเนศลองใช้ controller ตัวนั้นตัวนี้ แล้วก็ดูผลว่าอันไหนดีไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆ คือมันเป็นหลักการเรียนรู้จากการกระทำและผลลัพธ์เหมือนกันเลย
อ๋อ กระจ่างเลยค่ะ งั้นการที่ท่านไปเรียน Deep Learning Nano Degree เพิ่มเติมปี 2017 เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนสายงานไปเลย แต่เหมือนกับว่าเอาความรู้เดิมที่เชี่ยวชาญเรื่องการปรับตัวจากข้อมูลอยู่แล้ว มาติดอาวุธใหม่ คือเครื่องมือ AI ยุคใหม่
ถูกต้องครับ เป็นวิวัฒนาการทางความคิดมากกว่า เป็นการเอาหลักการเดิมมาใช้กับเครื่องมือที่ทรงพลังขึ้น
และจากจุดนั้นก็ก้าวมาสู่บทบาทใหม่เป็นผู้ประกอบการ นักการศึกษาผ่านแบรนด์ Bangsaen AI ใช่ไหมคะ
ครับ ดูเหมือนท่านจะมีคติประจำใจว่า create difference สร้างความแตกต่าง ซึ่งเหมือนได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์ที่มเกษตรศรีราชา สมัยที่ท่านเคยสอนอยู่ที่นั่น
การใช้ชื่อ Bangsaen AI ก็น่ารักดีนะคะ ดูเป็นกันเองจำง่าย แล้วก็มีฉายา พ่อมดแห่งบางแสนด้วย
ครับ ส่วนโมเดลธุรกิจก็น่าสนใจ เป็นแบบที่เรียกว่า expertpreneur
Expertpreneur คือยังไงคะ
คือใช้ความเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณวุฒิดรอิง จากเยอรมนี มาสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ให้ความรู้ดีๆ ฟรี ๆ ผ่าน YouTube ช่วง Bangsaen AI Studio
อ๋อ เหมือนสร้างฐานแฟนคลับ สร้างชุมชนก่อนด้วยคอนเทนต์ดี
ใช่ครับ พอคนเชื่อมั่น ติดตาม แล้วก็ค่อยมีคอร์สเรียนเชิงลึก หรือว่าให้คำปรึกษาแบบมีค่าใช้จ่าย เป็น content marketing ที่ใช้ความรู้เป็นตัวนำจริง
ๆ เนื้อหาก็ดูหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เทคนิคจ๋า
ๆ ครับ มีทั้งพื้นฐาน AI การเอาไปใช้ในธุรกิจ สร้างรายได้ พัฒนาอาชีพ หรือแม้แต่คุยเรื่องผลกระทบต่อสังคมด้วย ก็เลยเข้าถึงคนได้กว้าง ไม่ใช่แค่สาย tech อย่างเดียว
ๆ สรุปแล้วเส้นทางของดรธเนศวงศ์หงษ์นี่คือเรื่องของการปรับตัวจริง ๆ เลยนะคะ จากนักวิจัยระบบควบคุมที่เน้นการเรียนรู้จากข้อมูล มาสู่การผสานกับ AI สมัยใหม่ แล้วก็ปรับตัวอีกครั้ง เพื่อนำความรู้ยากๆ มาย่อยให้คนไทยเข้าใจง่ายขึ้น
ครับ ซึ่งบทบาทนี้มันสำคัญมากนะ ในการช่วยให้ความรู้ AI มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นในบ้านเรา ให้คนทั่วไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว
นั่นสินะคะ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามชวนคิดส่งท้ายนิดนึงค่ะว่า พอเราเห็นความสำคัญของการปรับตัว แล้วก็การทำให้ความรู้มันเข้าถึงง่ายแล้วเนี่ย บทบาทของผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีอย่าง AI เนี่ย ควรจะแค่สอนวิธีใช้เครื่องมือ หรือว่าจริง ๆ แล้วควรจะมีบทบาทที่กว้างกว่านั้น ในการช่วยนำทางให้สังคมโดยรวมสามารถปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ที่เทคโนโลยีพวกนี้กำลังจะนำมาด้วยคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยครับว่า ความรับผิดชอบของผู้รู้ในยุคนี้ควรจะไปถึงไหนกันแน่
สำหรับวันนี้การสำรวจของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ